ดูแลน้องเยาไร ที่กลับบ้านมาหรือว่าบันบือ ว่างปืนลงครับน้องครับว่างปืนลงว่างปืนลงครับชาวบ้านก็
วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 เวลาประมาณ 9 นาฬิกาของวันนี้ ตำรวจสภ.ทุ่งหว้าได้รับแจ้งชายคลุ้มคลั่ง เดินถือมีดจำนวน1เล่ม และปืนพกสั้น1กระบอก เดินกร่างไปตามท้องถนน โดยระหว่างนั้นได้ยิงปืนขึ้นฟ้า1นัด ขณะที่นัดที่2กระสุนเกิดด้าน บริเวณพื้นที่หน้าโรงเรียนทุ่งหว้า เซเว่น ถนน4เลน และตลาดสดเทศบาลตำบลทุ่งหว้า ลักษณะเดินวนกลับไปมา 3-4 รอบในย่านชุมชน สร้างความตกใจให้กับชาวบ้าน ขณะที่ตำรวจประกาศให้ประชาชนระมัดระวังตัวเอง จากนั้นผู้กำกับสภ.ทุ่งหว้าพร้อมกำลังตำรวจ ฝ่ายปกครอง และทหาร รวมทั้งมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรรุดเข้าพื้นที่เกิดเหตุเพื่อสกัดกั้น โดยใช้เวลาเกลี้ยกล่อมร่วม 3 ชั่วโมง ก่อนที่จะยอมจำนน บริเวณหน้าร้านของตนเอง ซึ่งหนุ่มคลั่งทราบชื่อภายหลังคือนายสุรศักดิ์อายุ 34 ปี ซึ่งเป็นชาวตำบลเสาธง อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมาเปิดร้านขายของเบ็ดเตล็ดภายในอำเภอทุ่งหว้า ได้ประมาณ 1 ปีเศษ ซึ่งอยู่กับครอบครัว จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบภายในร้าน ห้องนอน พบมีดพกสั้นขนาดเล็กที่อ้างว่าเป็นของสะสมวางอยู่จำนวนหลายเล่ม ก่อนที่จะควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ต่อ ที่สภ.ทุ่งหว้า เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับบ้านหนุ่มคลั่งเปิดเผยว่า ครอบครัวนี้เพิ่งมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ประมาณ 1 ปี เป็นคนขยันทำมาหากิน ดึกดื่นก็ยังนั่งทำงาน ขณะเกิดเหตุคลุ้มคลั่ง ตนเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปเจรจาให้สงบสติลง และนำน้ำและอาหารให้จนยอมจำนน โดยเชื่อว่าเกิดจากความเครียดที่สะสมจากการทำงานมากกว่าปัจจัยอื่น ผู้กำกับสภ.ทุ่งหว้าเปิดเผยว่าหลังควบคุมตัวหนุ่มคลั่งในครั้งนี้ ได้พบปืนลูกโม่.22 จำนวน1กระบอก พร้อมกระสุน 21 นัด และมีดพกสั้นยาวประมาณ 10 นิ้วจำนวน1เล่มที่ติดตัว เบื้องต้นสาเหตุน่าจะเกิดจากปัญหาในครอบครัวและความเครียดจากเศรษฐกิจ
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่อจำชื่อตัวเองได้ไหม จำชื่อตัวเองได้ไหม
โดยยังไม่พบประวัติพัวพันยาเสพติดในพื้นที่
จำชื่อตัวเองได้ป่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นผู้กำกับจำหน้าเราให้ได้นะเราผู้กำกับช่วยผู้กำกับระหว่างที่น้องเขามีอารมณ์ คลุ้มคลั่งอยู่นะครับ ก็มีอาวุธทั้งมีอาวุธปืนมีดแล้วก็อาวุธปืนนะครับแต่ว่า พอคุยรู้เรื่องแล้วน้องก็เย็นลงแล้วก็มอบของกลางทั้งอาวุธมีด และอาวุธปืนนะครับให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
ขณะที่ภรรยาผู้ก่อเหตุเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าแฟนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่มีภาวะเครียดจากเรื่องเศรษฐกิจค้าขาย และมีโรคประจำตัวเป็นโรคซึมเศร้าปีกว่าแล้ว ที่ไม่ได้รับยาอย่างต่อเนื่อง ยอมรับว่าเมื่อก่อนมีอาการชอบหึงหวง แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
แฟนใช้สารเสพติดไหมคะ
ไม่ค่ะ ผลออกมาแล้วว่าแฟนไม่มีสารเสพติด แต่แฟนรักษา อยู่ที่ อะไรนะหมอจิตเวชนั้น กินยาอยู่แต่ว่าขาดมาประมาณปีกว่าแล้ว ตั้งแต่ย้ายมาอยู่สตูลก็ไม่ได้ไปหาหมอเลย ไม่ได้กินต่อเนื่อง
เขาเป็นโรคอะไรคะ
ซึมเศร้าหมอบอกว่าเป็นซึมเศร้า
แล้วมาเจอกับภาวะเศรษฐกิจอีก
ค่ะ ใช่ แล้วก็เครียด ให้เขาอยู่ไปก่อน ไม่ต้องเครียด ลูกหนูเลี้ยงเอง สบาย ไม่ต้องห่วง
ตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร และพกพาอาวุธมีดไปในหมู่บ้าน เมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร สำหรับคดีนี้ถือเป็นการทำงานที่รอบคอบรัดกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง ทหาร มูลนิธิกู้ภัยร่มไทร และส่วนที่เกี่ยวข้องในการควบคุมเหตุได้อย่างทันท่วงที โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ส่องใต้นิวรายงาน